อ่าทีมงานคะ สูตรในการหาความหนาแน่น สูตรว่าอะไรคะ
P เท่ากับ rho G H ครับ
P อะไรคะ
P อะไร
โร G H คืออะไรคะ อันนั้นมันไม่ใช่ของไหลไหมคะ
โล ของอะไร ครับปุ๊บตอบปั๊บ
แค่
เท่ากับ เอ็ม จี หรือเปล่าคะ
โล
เอโลเท่ากับ
โลเท่ากับเอ็ม
เท่ากับ
วี
M M G
P
อ้าวผิดกันทั้งหมด
M
M G
ความหนาแน่นเท่ากับ
โลเท่ากับ
M ส่วน V
อ่ะไป
นะคะ
อ่า
มั่วตัวถั่วเขียวมากเลย
อืม
นั่นแหละมันก็มี
โล
M กับ V นี่แหละสามตัวนี่แหละ
เออ
หมับเขาให้
ใช่
โลเอ็ม วี
โล
M
นี่แหละ
อ่ะ
A M โลโลนี่แหละ
โล โลเท่ากับ P G H ไหมล่ะ
นะคะ
ไป
คนครับตอนนี้สวัสดีสำหรับ อี พี สองนะฮะ เรากำลังจะพาไปดูเครื่องร่อนเนี่ยคือที่นี่เขาขายวัสดุปลูกด้วยก็คือเป็นพวกดินดินถุงนะสามารถสั่งผ่าน Shopee ได้
เป็นก้อนหินด้วยค่ะ
เป็นก้อนหินด้วยใช่ไหมโอ้ยดีมากนะฮะเดี๋ยวเราไปดู
ใช่ หินพุนหินไม่พุน
อ่า
พุนน้อยพุนมากมีหมดเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
โอเคค่ะ
คุณพูดเรื่องอะไรครับ
อืม
โอ้ผมจะพาทุกคนไปดู
ได้ยินอะไรหิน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 
วัสดุปลูกอ่า คุณชอบ คนคนบางคนอาจจะชอบหงส์บางคนอาจจะชอบผีแต่ผมชอบ
หินครับผม
ขอบคุณครับ
เพราะผมเป็นคนหน้าหินอยู่แล้วครับผม
โอเคครับผมนะ
เป็นคนหน้าแข็งแกร่งมาก
โอเคเราเดิน
แล้วคุณหินพุนไหม
มาไม่แน่ใจ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันมาถึงแล้วทุกคนครับเดี๋ยวทีนี้จากตรงเมื่อกี้คือดินปลูกแล้วใช่ไหมแล้วก็มีเครื่องร่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่น้องๆเขาแพ็คของกันดีกว่านี่นะครับคือดินที่ผ่านจากการหมักมาเมื่อกี้ใช่ไหมจากจากอินทรีย์ฟาร์มนะถุงละเก้าบาทเก้า เก้าขีดใช่ป่าวะใช่แหละสั่งได้นะทุกคนนี่ก็มีหินปลูกด้วยแลคตัสคืออะไรวะแลคตัส
แคคตัส
อ๋อเออ <sighs> อันนี้คือต้นไม้ที่บ้านของกิบเฮ้ยแกก็ชอบต้นไม้นะดูดิต้นไม้ที่แกปลูกก็สวยนะเพราะว่าดินที่แกใช้มันดีไง
เรามีอะไรจะถาม
ว่า
เขาเรียกตะบองเพชรหรือกระบองเพชร
เรียกว่ากระบองเพชรบ้านคุณสิตะบองเพชรเดี๋ยวก็โดนตะบองหรอกอะไรเนี่ยจะดูของที่เขาตั้งไว้อะเยอะมากเลยนะที่เขาส่งอะทุกคน
โอเคค่ะ
InFuture อยากทำอย่างนั้นบ้าง <laughs> สั่งสั่งของผมหน่อยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้เข้าไปดูที่ร้านค้าของผมได้ ร้านค้าเรามีอะไรบ้าง ร้านค้าเราจะมีพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ มากมาย เซ็นเซอร์ วัดความชื้นในดิน บอร์ด Arduino หลอดไฟ แอล อี ดี รีเลย์ บอร์ด อี เอส พี แปดสองแปดหก อะไรนะ <laughs> เออ ของเราก็มี สามารถเข้าไปดูได้ ช็อป มีทั้ง มี Shopee Lazada แล้วก็ เทปช็อป โอเค เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ฝากกดเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเค สำหรับ อี พี สอง วันนี้ก็น่าจะทิ้งท้ายไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาอีกทีก็คือตอนมาส่งเครื่องแล้วก็ช่วงทำเครื่อง เดี๋ยวเราให้ดูเต็มๆตอนนั้น วันนี้เรามาเก็บข้อมูลเนาะจาก อี พี ที่แล้ว โอเค ยังไงได้เจอกันครับผม วันนี้ผมดำเนินการรายการคนเดียว เพราะทุกคนก็คุยงานกันหมด ผมอู้ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ใช่ไหมมอม ฮะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านอาหาร
ชื่อร้านอะไรวะ
เออ ลืมมองชื่อร้าน อยู่ข้างทางค่ะ
อ่า
อ่ะ
อยู่เส้นสีคิ้ว
ดู
สีสีคิ้ว
ใช่ค่ะ
อะไรวะ
ดูบรรยากาศสิคะมันน่ามานั่งจิบมาก
อ่ะฮะ
ๆ เลยค่ะ
โห โคตรดีนะบรรยากาศเนี่ย
ดู พี่ยอดดูสิ ดูรอบๆแต่ดีไซน์เยอะไปหน่อยนะ
เฮ้ยขายเยอะไป
จะจมนะ
เรามาทรมานตัวเองในภูเขา
เราอยู่ที่ครัวน้องเบนนะครับ ราคาไม่น้องเลยนะฮะ
สั่งยัง
หนาวมากเลยครับ
เรามีมาด้วย
เอา
โคตรหนาว
หมายถึงราคา
ราคาเท่ากับอยู่บนตีนเขาเลยนะ แสดงว่าเจ้าเดียวกันเลย ราคาเดียวกันบนตีนเขา
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อน
เห็นแล้วซีดเลยอ่ะ
เอาสั่ง
ไปกินนะ
จะเป็นจานเดียวหรือว่าไงเรา
น้ำอ่ะ
เราเก็บเงินไว้ไปทำเงินดีไหม
ว่าเอา
ตอนนี้เราสั่งอาหารจานเอออาหารจานเดียวแล้วก็สั่งส้มตำมา
ข้าวจานเดียวไหมคะ
ทั้งหมด
ยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร แบ่งปันรอยยิ้ม